สวัสดีจ้าลูกๆวันนี้ครูก็มาสรุปเนื้อหาเสียงเนาะ ก็ สำหรับเรื่องแรกพูดถึงเรื่อง language คือภาษาเนาะคือภาษาเนี่ยเรามีอยู่สองระบบหรือ two systems ใช่ไหม or you can say dual system ในเรื่องของระบบ meaning and sound เนาะก็คือเสียงและความหมาย อย่างเช่น sound นะลูก for example เนาะเสียงตัว T สระอออเสียงตัว P ถ้าเป็น meaning ก็ top pot เนาะกับ opt อ่า เนาะ นะครับเรื่องของภาษามีอยู่สองระบบนะลูกเรื่องของ sound and system พูดถึง phonetic เนาะ phonetic เนี่ยมีรากศัพท์มาจากคำว่า phone นะลูก phone ที่ เพื่อเราใช้เป็นโทรศัพท์อะลูกเนาะ phone แต่จริงๆแล้ว phone หมายถึงเสียงนะลูกอ่า sound or voice เนาะ phone หมายถึงเสียงเนาะ นะครับมาจากรากศัพท์คือคำว่า phone เนาะอ่า ซึ่ง phonetic เนี่ย นักภาษาศาสตร์เขาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการผลิตเสียงเนาะ อ่าผ่านทางคำพูดนะครับ เนาะผลิตเสียงเสียงเกิดมาได้ยังไงเนาะพูดถึง production แล้วก็ speech sound คำพูดที่พูดออกมา เนาะที่เราใช้เสียงเหล่านั้นนี่คือนักภาษาศาสตร์เขาศึกษาสิ่งเหล่านี้เนาะเขาศึกษาเรื่อง speech sounds and their production นะจ๊ะ อือฮึ เนาะ เสียงเกิดขึ้นได้ยังไงเนาะ ในส่วนของ phonology เนาะ phonology เนี่ยเขาศึกษาเกี่ยวกับ sound system ก็คือศึกษาเรื่องของระบบของเสียงเนาะ ที่เป็นของภาษานั่นเอง ระบบของเสียงผ่านทางภาษา เนาะกับอีกอันนึงก็คือพูดถึง the general properties เนาะคุณสมบัตินั่นเองเนาะ คุณสมบัติเนาะที่เสียงแสดงออกมาผ่านระบบเหล่านี้เนาะที่ทำให้ภาษานั้นมีความแตกต่างกันไปในแต่ละภาษา เนาะ ที่ทำให้เราเห็นความแตกต่างกันนั่นเอง นี่คือ phonology เนาะ นะครับ ศึกษาเรื่องของระบบแล้วก็คุณสมบัติของเสียงนั่นเองที่ทำให้ ภาษานั้นแตกต่างกันนะครับ สำหรับ phonetic แล้วก็ phonology ต่างกันตรงไหน ถ้าเป็น phonetic เขาศึกษาเรื่องของลักษณะ อ่าลักษณะทางกายภาพ ที่ผลิต เสียงขึ้นมาที่ทำให้เราเปล่งเสียงมันออกมาก็คือพวกปากหรือจมูกที่เราเรียนไปในบทที่หนึ่งเนาะปากหรือจมูกหรืออวัยวะต่างๆในร่างกายก็เช่นพวก tip of the tongue ปลายลิ้น upper teeth ฟันบนอะไรแบบนี้ลูก เนาะ ในส่วนของ phonology เนี่ยเขาจะสนใจในเรื่องของ functional properties functional properties ก็คือพูดถึงการใช้งานคุณสมบัติ แล้วก็ speech sound เนาะ การใช้งานคุณสมบัติผ่านทางคำพูดนั่นเอง โอเคเนาะ ประมาณนี้เนาะ คือ phonetic เนี่ยภาษาไทยคือสัทศาสตร์ เขาศึกษาเรื่องคุณสมบัติทางกายภาพ เนาะ ส่วนสัทสัทวิทยา โอเคเนาะ เขาศึกษาเรื่องของคุณสมบัติการใช้งานเนาะ อือฮึ ของเสียงพูดนั่นเอง ซึ่งนักภาษาศาสตร์เนี่ยเขาได้แบ่งแขนงการศึกษา phonetic ไปอีก สาม ประเภทก็คือ articulatory phonetics acoustic phonetics auditory phonetics เนาะ สามอย่าง มาดูอันแรกลูกนะลูก articulatory phonetics ก็คือสัทศาสตร์เชิงเสียง สัทศาสตร์เชิงเสียงก็คือที่เราเรียนอยู่ในตอนนี้นะลูก ก็คือพูดถึงอวัยวะที่ทำให้เราเกิดเสียงขึ้นมาได้ ก็คือปากและจมูกเนาะ ปากและจมูกเป็นสิ่งที่ทำให้เราเกิดเสียงนะจ๊ะ นอกนั้นก็อวัยวะก็อีกเยอะเลยเนาะ ปากและจมูกเป็นตัวปล่อยเสียงออกมา เนาะ ปากและจมูกนะ เดี๋ยวเราค่อยอธิบายกันอีกทีว่ามันได้ไงเนาะ นะเขาศึกษาเรื่องของ production of speech sound การผลิตของคำพูดนั่นเองเนาะ การผลิตเสียงออกมาเสียงเกิดได้ยังไงเนาะ ผ่านทางอะไร organs ก็คืออวัยวะเนาะ ที่ผู้พูดใช้ในการพูดนั่นเอง อย่างเช่นปากและจมูกนะครับ ปากและจมูกก็ใช้นะ ใช้นะในการออกเสียงอะ <laughs> เนาะ ในส่วนของ acoustic phonetics ก็คือสัทศาสตร์ acoustic เขาก็จะศึกษาในเรื่องของคุณสมบัติทางกายภาพอ่ะอย่างเช่น sound wave คือคลื่นเสียง เหมือนในเหมือนในฟิสิกส์อะลูก V เท่ากับ F lambda หรือ V เท่ากับ S ส่วน T เนาะ สัทศาสตร์อะคูสติกเนี่ยเป็นสาขาย่อยสาขาหนึ่งเนาะที่ศึกษาเรื่องของคุณสมบัติทางกายภาพเสียงของผู้พูดเช่นคลื่นเสียง เนาะคลื่นเสียงนั่นเอง ในส่วนของ acoustic phonetic เนี่ยเขาศึกษาเรื่องของความถี่เนาะอือฮึ เรื่องของความดังของเสียงเป็นยังไงระยะเวลาเป็นอย่างไร เนาะอย่างเงี้ยความถี่ระดับเสียงสูงต่ำความเข้มของเสียง เวลาหรือระยะเวลานั่นเองเนาะ ประมาณนี้เนาะ เวลาหรือระยะเวลาเป็นอย่างไรทำให้เกิดเสียง ประมาณนี้เองลูก อยู่ในเรื่องของฟิสิกส์เนาะ นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของที่เขาศึกษาเนาะอย่างเช่นเนี่ย ความถี่ต่ำความถี่สูงเนาะเห็นไหม ถ้าความถี่ต่ำ pitch เป็นยังไงความถี่สูง pitch เป็นยังไงระดับเสียงเป็นยังไงเห็นไหม ความเข้มของเสียงต่ำเป็นยังไงความเข้มของเสียงสูงเป็นยังไงอะไรแบบนี้เนาะ ประมาณนี้ ต่อไปพูดถึงเรื่องของ auditory phonetic ก็คือสัทศาสตร์การได้ยิน เรื่องของสัทศาสตร์การได้ยินนะลูก อ่า เขาจะพูดถึงวัฏจักรหรือห่วงโซ่ของคำพูดเนาะ อย่างเช่นเขาบอกว่า speaker <coughs> การที่ speaker จะปล่อยเรื่องของคลื่นเสียงออกมาได้นั้นต้องผ่านอะไรบ้าง อย่างแรกก็คือรับ feedback link เนาะ รับ feedback link มาจาก listener นะ feedback link เข้ามาปุ๊บ ก็ผ่านทางหูเรา หูเราก็รับมา เสร็จแล้วเส้นประสาทสั่งการก็จะสั่งการมาอ่ะ สั่งการละเนาะ รับรู้ความรู้สึกละอ่ะ รับรู้ละอ่ะ sensory nerves แปลว่าเส้นประสาทรับรู้ความรู้สึกเนาะ sensory nerves เนาะ รับรู้ความรู้สึกปุ๊บ รับรู้ที่เขาส่งมาละใช่ไหม ก็จะเข้าสู่ brain ถึงสมองละ พอสมองได้รับรู้เสร็จก็จะเป็นที่ motor nerve motor nerves ก็คือเส้นประสาทสั่งการเนาะ สั่งการละให้ปากเราความพูดละ ก็จะเป็น vocal muscle vocal muscle ทำงานเนาะ ก็คือกล้ามเนื้อเสียงนั่นเองเนาะ ทำงานแล้วกล้ามเนื้อตรงปากของเราเนี่ยเนาะ vocal muscle เนาะทำงานละ แล้วเราก็จะปล่อยเป็น sound wave ออกมา คือ product ของอันนี้คือ sound wave ก็คือคลื่นเสียงปล่อยออกมาเนาะ ในส่วนของ listener listener ก็ได้ยิน sound wave ที่เราปล่อยออกมา เข้าสู่ทางหู หูเสร็จก็ไปที่เส้นประสาทรับรู้ความรู้สึก ไปหา brain หาสมอง แล้วก็ปล่อยเป็น feedback ออกมา พูดกลับไปนั่นเองเนาะ เขาศึกษาเรื่องของไอ้นี่เนาะ ของคำพูดนั่นเองนะครับเนาะในส่วนกระบวนการทำงานของหูเนี่ยก็อย่างที่บอกของ listener เนาะ listener ได้ยินคลื่นเข้ามาปุ๊บเข้าหูชั้นนอกเนาะเข้าช่องหูเนาะเข้าแก้วหู เข้ากระดูกเล็กเนาะเข้าโคเชียที่เป็นก้นหอยแบบนี้ แล้วก็ผ่านไปที่เส้นประสาทรับรู้เสียงเนาะสรุปเลยก็คือศาสตร์การได้ยินเนี่ยเป็นสาขาหนึ่งเนาะที่ศึกษาการรับรู้และการได้ยินเสียงพูดของมนุษย์เนาะและตีความเสียงคลื่นเสียงพูดให้เป็นความหมายนั่นเองเนาะรับรู้ได้ยินและตีความนะครับเป็นเนาะมีคนทักมาโอเคมาโอเค อืมนี่คือเกริ่นนำเนาะในส่วนของ unit ที่หนึ่งคือบทที่หนึ่งนะครับ เรื่องของ consonant นะครับเนาะก็มาพูดถึงอวัยวะที่ในการออกเสียงนั่นเองเนาะมีอะไรบ้าง มีอยู่สิบสี่อย่างนะลูก lips ก็คือริมฝีปากนั่นเองเนาะ teeth ก็คือฟันนั่นเองเนาะฟันบนฟันล่าง alveolar ridge ก็คือปุ่มเหงือก hard palate ก็คือเพดานแข็ง soft palate หรือเรียกว่า velum เนาะก็คือเพดานอ่อนเนาะ uvula ก็คือลิ้นไก่ tip of the tongue ก็คือปลายลิ้น base of the tongue ก็คือใบลิ้น front of the tongue ก็คือหนึ่งลูกส่วนหน้าของลิ้น แล้วก็ back of the tongue ก็คือโคนลิ้นหรือส่วนหลังของลิ้น nasal cavity ก็คือช่องจมูก oral cavity คือช่องปาก <coughs> ช่องปากเนาะที่อันนี้ภาพก็อยู่ในหนังสือนะลูกก็คืออันนี้นะหนังสือนั่นเอง เห็นไหมหนังสือเนาะ pharynx คือช่องคอเนาะ larynx ก็คือปล่องเสียงนั่นเองเนาะอือฮึเอามาครูเอามาจากในหนังสือนะเนาะอือฮึเนี่ยครูมีเขียนภาษาไทยไว้ด้วยเนาะเห็นไหมเห็นแหละอือฮึ pharynx ช่องคอ larynx ปล่องเสียง เรื่องของ speech production การเกิดเสียงพูดเกิดขึ้นยังไงก็คือเกิดจากอวัยวะของร่างกายในมนุษย์ลูกเนาะอวัยวะนั่นเองเนาะอวัยวะที่ทำให้เกิดเสียงเนี่ยเนาะเรียกว่าเป็นหน้าที่หลักอ่ามีหน้าที่หลักของมันก็คืออวัยวะอวัยวะที่มีส่วนร่วมในการเกิดเสียงคือหน้าที่หลัก ส่วนการเกิดเสียงเนี่ยคือเป็นหน้าที่รองเนาะอวัยวะที่มีส่วนร่วมในการช่วยเป็นหน้าที่หลัก ส่วนการเกิดเสียงขึ้นมาเป็นหน้าที่รองนั่นเองเนาะอวัยวะเป็นหน้าที่หลักนะฮะที่มีส่วนร่วมนะ ส่วนการผลิตเสียงพูดนั้น การเกิดเสียงพูดนั้นเป็นแค่หน้าที่รองนั่นเองเนาะในเรื่องของการเกิดเสียงเนี่ยของอวัยวะเนี่ยมีอยู่สามระบบก็คือ respiratory system phonatory system and articulatory system อันแรกพูดถึง respiratory system คือระบบหายใจ หายใจ อ่ะตรงนี้ครูเน้นนิดนึงเนาะ ตรงนี้นะครับ ว่าเสียงเกิดได้ไง อ่า ว่าเสียงเกิดขึ้นได้ไงเนาะ <coughs> นะครับ ตรงนี้นะลูก ตรงนี้นะ คืออากาศเนาะผ่านมาตรงนี้เนาะ muscle force เนาะอ่าฮะ กล้ามเนื้อดันมาปุ๊บใช่ไหม อากาศเข้าทางนี้เนาะ ผ่านทางปอดใช่ไหมลูก เสร็จแล้วก็ต้องผ่านทาง trachea ก็คือหลอดลม พอผ่าน trachea เสร็จก็อยู่ตรง vocal cord คือเส้นเสียง อากาศผ่านมาตรงนี้ใช่ไหมเนาะ ซึ่งตรงนี้เป็น larynx นะ คือปล่องเสียงนะลูก ผ่าน larynx มาแล้วปุ๊บ ก็เข้า pharyngeal cavity เนาะ <coughs> ช่องคอหอยลูก ช่องคอหอย ตอนนี้อยู่ตรงช่องคอละนะครับ อยู่ตรงช่องคอละเนาะ ผ่านเสร็จ คือผ่านโครงลิ้นเนาะ โครงลิ้นเสร็จ อากาศผ่านได้สองทางเนาะ ก็คือผ่านทางเพดานอ่อนตรงนี้เนาะ ผ่านขึ้นไป แล้วก็ไปทางจมูกเนาะ ช่องจมูกนั่นเองเนาะ ผ่านทาง nasal cavity แล้วก็ออกเสียงออกเป็นตรงจมูก ออกตรงจมูกเสร็จ แล้วก็มีที่หนึ่งที่เสียงออกก็คือผ่านตรงนี้ไปใช่ไหม ก็ผ่านที่ oral cavity คือช่องปาก พออ่านผ่านช่องปากเสร็จก็ออกทาง mouth output ดังนั้นเสียงเกิดสองที่คือทั้งปากและจมูก คือปากและจมูก คือสิ่งที่เสียงเกิดนั่นเอง เสียงออกสองที่นะ คือปากและจมูก เนาะ เนาะพูดถึงการเมื่อกี้ไปแล้วพูดถึงการผลิตของเสียงเนาะ มนุษย์เราเนี่ยสามารถผลิตเสียงได้หลายเสียงเนี่ย แต่ว่าไม่ใช่ทุกเสียงที่เกี่ยวข้องกับภาษา เสียงเลอ เสียงไอ เนาะ และทุกเสียงเนี่ยเกิดจากการเคลื่อนที่ของอากาศ เนาะ แหล่งพลังงานที่ทำให้เกิดเสียงหลักๆเนี่ยคือปอด อากาศเราดันขึ้นไป เนาะ อย่างที่ครูบอกเนาะ อากาศผ่านทางหลอดลมแล้วก็ไปทาง larynx larynx เนาะ ปล่องเสียง พอผ่านปล่องเสียงเสร็จก็ผ่าน pharynx เนาะ ช่องคอหอย แล้วก็ผ่านทาง vocal tract เนาะ ช่องทางออกของเสียงก็มีอยู่สองช่องก็คือ mouth และ nose ก็คือปากและจมูก เนาะ นั่นเอง ส่วน pulmonic egressive ก็คือกระแสลมที่ดันออกจากปอดมุ่งสู่ภายนอกเนาะ ลมที่ครูบอกนั่นแหละ ดันออกไป นะครับ ต่อไปเรื่องของ phonatory system ระบบการเกิดเสียง อ่า ตรงนี้อยู่ในส่วนของ larynx ละ คือตรงปล่องเสียงเนี่ย เรามี vocal cord ใช่ไหมอ่า ในปล่องเสียงก็มี vocal cord ก็คือเส้นเสียงใช่ไหมลูก ตรงตรง larynx เห็นไหม แล้วก็มี trachea หลอดลมตรงนี้ ซึ่งในส่วนของ vocal cord เนี่ย ข้างในตรงที่เป็นช่องว่างเนี่ย เราเรียกว่า glottis เนาะ ช่องว่าง อ่ะ เนาะ คือผู้พูดเนี่ย สามารถเปลี่ยนรูปร่างของ glottis ได้ตลอดเวลาเลย ในระหว่างการพูดเนาะ จะเปิดก็ได้ จะปิดก็ได้ เนาะ นะครับ ซึ่งกระแสลมเนี่ย ปรับเปลี่ยนได้เสมอ ปรับเปลี่ยนได้ตลอด เนาะ ซึ่งนักภาษาศาสตร์เขาค้นพบอยู่ ห้า เสียงเนาะ คือ voice เสียงสั่น voicelessness ก็คือเสียงไม่สั่น whisper เสียงกระซิบ breathy voice เสียงหายใจ แล้วก็เสียง click เสียง คุณจะพูดยังไงดี คือเสียงแบบแหลมๆ เออ click เสียงแหลม อ่า แหลมแห้ง เนาะ อือฮึในส่วนของ glottis เนี่ย ถ้า glottis เปิดเป็นอะไร เนาะ นี่คือภาพที่เขาเอามา เนาะ rear of the of body ก็คือส่วนหลังของร่างกายนั่นเองเนาะ เขาบอกว่าถ้า glottis เปิดเนี่ย อ่า glottis เปิดอยู่นะ เห็นไหม เปิดอยู่ เขาจะพบเสียง voiceless sound คือเสียงไม่สั่น หายใจปกตินะ เนาะ The folds are apart เนาะ คือเส้นเสียงเนี่ยแยกออกจากกัน เนาะ ตัวนี้เป็น glottis เห็นไหม ที่ครูบอกไป vocal folds ก็คือเส้นเสียง laryngeal wall ก็คือผนังปล่องเสียงนั่นเอง ผนังปล่องเสียง เนาะ อืม ถ้า glottis เปิดอยู่ ค้นพบเสียงไม่สั่น ย้ำขอข้อสอบนะจ๊ะ จำดีๆนะลูกตรงเนี้ย เออ นะครับ ที่เหลือที่ครูพูดก่อนอันนี้ก็ออกข้อสอบหมดแหละเนาะ อาจจะออกไม่ครบทุกอันนะ ครูจะหยิบมาออกบางส่วนที่สำคัญ เนาะ ข้อสอบกลางภาคนะลูก เห็นไหม ถ้าช่องว่างระหว่างเส้นเสียงเปิดออกเนาะ แยกออกจากกันปุ๊บ พบเสียงไม่สั่นเนาะ เช่นเสียง S กับเสียง F เสียง S ก็เป็นแบบนี้ลูก เสียง F ก็เป็น เนาะ ในส่วนของ glottis ปิดล่ะ ถ้า glottis ปิดเกิดอะไรขึ้นเนาะ เขาบอกว่าไอ้ผนัง glottis ตรงนี้ก็จะเอามาปิดเนาะ ปิดแบบเบาๆ ไม่ได้ปิดแรงๆเนาะ ค่อยๆปิด ค่อยๆปิด ปิดอีกครั้งหนึ่งเนาะ อากาศจากปอดเนี่ยก็ดันไป พยายามดันเนาะ ให้ผ่านไปให้ได้เนาะ เพื่อทำให้เส้นเสียงอันเนี้ยมันเป็น vibrate ก็คือสั่นสะเทือนเนาะ ซึ่งเสียงที่เขาค้นพบก็คือเสียงสั่น อย่างเช่นเสียงตัว Z เสียงตัว V เสียงตัวที่เป็นสระเนาะ ตัว I ตัวนี้คือสระ E ก็คือ E นั่นเอง เนาะ อันนี้ก็พูดถึงกระบวนการเกี่ยวกับ glottis เนาะ ว่า glottis เป็นยังไง เปิดปิดเป็นยังไงนะครับ อันนี้จำได้ดีนะ ออกข้อสอบนะลูก อันนี้เป็นขั้นตอนเนาะของกระบวนการที่ glottis นั้นปิดนะลูก อันนี้เป็นปิดนะ close อ่า อันนี้เป็น close นะ เขาบอกว่า อากาศเนี่ยที่ออกมาจากทางปอดเนาะก็คือปรับเปลี่ยนรูปร่างได้แหละเออปรับเปลี่ยนนั่นเองเนาะที่ของ glottis ปรับเปลี่ยนได้ เขาบอกว่า กล้ามเนื้อเนาะอ่าถ้าแรงดันกล้ามเนื้อนะครับคงที่อ่าคงที่และเพียงพอ จะทำให้เส้นเสียงเนี่ยปิด เนาะเส้นเสียงอะปิด อือฮึ นั่นเองแต่ถ้าอากาศด้านล่างเนี่ย อากาศด้านล่างเนี่ยเป็นหนึ่งนะลูก แรงดันอากาศด้านล่างอะลูก มันเป็นแบบนี้ครูขอทำอันนี้เป็นเนาะอันนี้เป็นระบบเปิดนะ อันนี้เป็น open แต่ถ้าแรงดันอากาศด้านล่างเนี่ย ที่อยู่ส่วนนี้มันปิดอยู่อะลูกมันเพียงพอใช่ไหมเนาะ มันเพียงพอเนาะ แรงดันกล้ามเนื้อเนาะก็จะดันมันขึ้นไปลูกดันให้ส่วนที่มันปิดอยู่อะเปิดออก และไอ้ส่วนที่มันเปิดออกเนี่ยที่มัน open อะลูกเขาเขาค้นพบเสียงสั่น ค้นพบเสียงสั่นเนาะ หลังจากนั้นปุ๊บพอสั่นเสร็จใช่ไหมถ้า แรงดันอากาศใช่ไหมลูกมัน drop ลงคือมันลดลงอ่ะ มันลดลงปุ๊บกล้ามเนื้อเนาะ แรงดันกล้ามเนื้อก็จะทำให้เส้นเสียงนั้นกลับมาปิดอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นระบบ close ระบบปิด เนาะ ประมาณนี้นะลูก อือฮึ จำไม่ดีนะลูกเนาะ นั่นเองเนาะจำไม่ดีนะจ๊ะ โอเคก็จบแล้วเนาะที่เหลือก็เข้าสู่เรื่องของ articulatory system ระบบการออกเสียงในเรื่องของบทต่อไป ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเราพบเสียงสั่นกับไม่สั่นใช่ไหม glottis เปิดไปยังไง glottis ปิดไปยังไงเนาะ อันบนเนี่ย glottis ปิดทั้งคู่เห็นไหมปิดเนาะถ้าแรงดันอากาศ drop ลงมาใช่ไหม กล้ามเนื้อก็ทำให้แรงดันกล้ามเนื้อก็ทำให้เส้นเสียงนั้นปิดอีกครั้งหนึ่ง นะครับถ้าแรงดันอากาศข้างใต้เนี่ยมันเพียงพอและแรงดันกล้ามเนื้อนั้นดันออกไป สิ่งที่ปิดอยู่นั้นก็จะเปิด นั่นเอง นะครับ ต่อนะลูก ในส่วนของการค้นพบนะลูกก็ต่อจากอันแล้วเลยเนาะ ก็คือ ค้นพบเสียงสั่นกับไม่สั่นอันแรกคือ voiced หรือ voiceless เสียงสั่นกับไม่สั่น เสียง voiced เนี่ยก็คือเกิดจากการที่ glottis เนี่ย ปิดอยู่ใช่ไหมลูกเส้นเสียงปิดเบาๆใช่ไหมอากาศดันขึ้นไปเกิดการสั่นสะเทือน เนาะค้นพบเสียงสั่นนั่นเอง เช่นเห็นตัว B ลูก B เสียงตัว G เกเสียงตัว Z Z แต่ถ้าเป็น voiceless คือเสียงไม่สั่นเนาะเกิดจากการที่ glottis เนี่ยเปิดออกเปิดโล่งๆเลยลูก เส้นเสียงแยกออกจากกัน เสียงที่พบก็คือเสียงไม่สั่นเช่นเสียงตัว T เสียงตัว P เสียงตัว S อักษรเหล่านี้ที่ครูเขียนอยู่เป็นอักษร phonetic เนาะนะครับ จบแล้วนะเสียงสั่นกับไม่สั่น ต่อไปพูดถึงของ place เนาะสถานที่ในการเกิดเสียง อ่า เสียงแรกก็คือเสียง glottal คือเสียงตรงช่องว่างตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้คือเสียงช่องว่างเนาะที่เสียงช่องว่างนั่นเองเนาะซึ่งเสียงที่เขาค้นพบเนี่ยเขาเรียกว่าเสียง glottal เสียงในช่องว่างเนาะคือเสียงตัว H ลูกเสียง <gasps> ในคำว่า house หายใจลูก <gasps> นะฮะเสียงตัว H เนาะมามาดูที่แรกลูกก็คือ bilabial bi แปลว่าสอง labial คือริมผีริมฝีปาก เขาบอกว่าที่แรกเนี่ยก็คือถ้าริมฝีปากบนและล่างมาชนกัน ริมฝีปากบนและบ้านเอ้ยริมฝีปากบนและล่างมาชนกันเนาะเกิดการทำให้มันให้มันแคบลูกตีบแคบทำให้แคบเนาะระหว่างริมฝีปากล่างและบน เสียงที่เกิดเนี่ยจะเป็นเสียง bilabial เรียกว่า bilabial sound ก็เช่นเสียงในคำว่า pit ก็คือเสียงตัว P ลูกดูริมฝีปากคุณนะอ่าริมฝีปากคุณนิดสนิทติดติดไม่ใช่ดิปิดสนิทนะลูกอ่า เสียงตัว P นะครับว่า pit เนาะเรียกเสียงเนี้ยว่า bilabial sound เสียงต่อไปก็คือพูดถึงเสียงที่เกิดขึ้นระหว่าง labiodental sound เนาะเรียกเสียงเหล่านี้ว่า labiodental sound เสียงนี้เกิดขึ้นที่ไหน เกิดขึ้นที่ระหว่าง lower lip ก็คือริมฝีปากล่าง หรืออีกอันนึงก็คือ the bottom lip เนาะก็ริมฝีปากล่างเช่นเดียวกัน ริมฝีปากล่างชนกับ upper teeth คือชนกับฟันบนเนาะริมฝีปากล่างชนกับฟันบน เสียงเนี้ยเรียกว่า labiodental sound เนาะ labio ก็คือมาจาก lip อะลูก dental ก็คือฟันเนาะริมริมฝีปากล่างชนกับฟันบนเนาะเรียกเสียงนี้ว่า labiodental sound อย่างเช่นเสียงที่เขาค้นพบก็คือเสียงตัว F เนาะในคำว่า fit คือดูปากครู fit fit เนาะอ่ะไม่ต้องดูปากครูก็ได้ดูรูปนี้ก็ได้เนาะเพราะว่ากล้องมันเล็กเนาะให้ดูรูปก็ได้ เห็นไหมดูรูปก็ได้เนาะ ดูรูปก็ได้ ริมฝีปากล่างชนกับฟันบน เนาะอาจจะเห็นไม่ชัดเนี่ยเห็นไหมริมฝีปากล่างชนกับฟันบน เนาะ อ่า ต่อไปเขาพูดถึง เสียงที่เกิดขึ้นระหว่าง the tip of the tongue ก็คือปลายลิ้นชนกับ upper teeth ชนกับฟันบน เนาะเขาเรียกเสียงนี้ว่าเสียง dental ก็คือเสียงที่เกิดขึ้นจากฟันนั่นเองนะ dental sound คือปลายลิ้นเนาะ แอบ ชนกับฟันบน เออเห็นไหมชนกับฟันบนเนาะในคำว่า thin thin เนาะเสียง ที เอช เอาลิ้นแลบออกมาลูกลิ้นชนฟันบน อ่าเนาะ ลิ้นแลบออกมาลิ้นชนฟันบนลูกอ่าประมาณนี้เนาะเสียง ที เอช นั่นเองเนาะ เป่าลม นั่นเองเนาะ เกิดการตีบแคบระหว่างปลายลิ้นกับฟันบนนั่นเองเนาะเกิดการทำให้แคบนั่นแหละ คือคำว่า constriction คือการทำให้แคบเนาะ นั่นเองการตีบ การตีบแคบ คุยอ่ะตกบอใบไม้แปลกๆอ่ะลืมตกบอใบไม้การตีบแคบการทำให้แคบมาแหละ เนาะอวัยวะที่ทำให้เกิดเสียงนะครับมันต้องแคบอยู่แล้ว เพื่อจะเกิดเสียงเหล่านั้น เนาะ ต่อไป พูดถึงเสียงที่เกิดขึ้นในระหว่าง base or tip of the tongue ชนกับ alveolar ridge base ก็คือใบลิ้น tip ก็คือปลายลิ้น ใบลิ้นหรือปลายลิ้นชนกับ alveolar ridge ก็คือชนกับปุ่มเหงือก จะเกิดเสียงที่เรียกว่า alveolar sounds เสียงปุ่มเหงือกนั่นเองเนาะ อย่างเช่นในคำว่า sin ที่แปลว่าบาปเนาะ เสียงตัว s นั่นเองเสียงเซอร์ เนาะถ้าเป็นเสียงตัว Z จะเป็นเสียงสั่นนะลูกถ้าเป็นตัว Z จะเป็นแบบนี้ นั่นเองเนาะเสียงตัว S ใบลิ้นหรือปลายลิ้นชนกับปุ่มเหงือก เนาะตามภาพเลยนะครับ ต่อไป เขาบอกว่าเสียงต่อไปเนี่ยเขาเรียกว่าเสียง palatal alveolar sound palatal alveolar sound เนาะ <coughs> ซึ่งเกิดขึ้นระหว่าง base of the tongue ก็คือใบลิ้นชนกับ palatal alveolar หรือ post alveolar region เนาะ ก็คือใบลิ้นของเราเนี่ย ชนกับเพดานแข็งและอะไรรู้ไหมลูกเพดานแข็งและปุ่มเหงือก คือ palatal alveolar เนี่ยเกิดขึ้นระหว่าง ปุ่มเหงือกกับเพดานแข็ง ปุ่มเหงือกกับเพดานแข็ง ดังนั้น เสียงเหล่านี้เรียกว่าเสียง palatal alveolar sounds เนาะ คือเสียงที่เกิดขึ้นระหว่าง base of the tongue ก็คือใบลิ้นตรงนี้ ชนกับ เพดานแข็งกับปุ่มเหงือกนั่นเองเนาะ ซึ่งเสียงที่เขาพบก็คือเสียง เอส เอช เนาะ sh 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 นั่นเองเนาะในคำว่า ship ship เนาะถ้าเป็น cheap อันนั้นแปลว่าถูกเนาะ cheap แปลว่าถูก อันนี้เป็น ship ship นั่นเองเนาะ <laughs> ออกเสียงดีๆนะลูก เอส เอช จะลากยาวนะ sh นั่นเองนะจ๊ะ <coughs> ต่อไปเป็นเสียง palatal sound เนาะ คือเสียงเนี้ยเกิดขึ้นระหว่าง the front of the tongue ส่วนหน้าของลิ้นเนี่ยชนกับ the hard palate ก็คือเพดานแข็ง ก็คือส่วนหน้าของลิ้นอยู่ตรงนี้เห็นไหมที่ครูไฮไลท์ตรงนี้ ชนกับเพดานแข็งตรงนี้ เนาะ ชนกับเพดานแข็ง หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ the body of the tongue นั่นเองเนาะ เรียกเสียงนี้ว่าเสียง palatal sound เนาะ ซึ่งเสียง palatal มีเสียงเดียวคือเสียงตัว ตัว J ที่ไม่ใช่ตัว J เนาะ อ่า เสียงนี้อ่านว่า y y เป็นยอยักษ์เนาะ y ในคำว่า yes นั่นเองเนาะ ต่อไปเป็นเสียงที่เกิดขึ้นระหว่าง the back of the tongue ส่วนหลังของลิ้นหรือโคนลิ้น ชนกับ velum ก็คือเพดานอ่อนเนาะ ส่วนหลังของลิ้นชนกับเพดานอ่อน เรียกเสียงนี้ว่าเสียง velar sound เนาะ เสียงเพดานอ่อน เนาะ อย่างเช่นเสียงในคำว่าคือ เสียงตัว K เสียงเคอเนาะ ก็คือเสียงนี้ k k นั่นเองเนาะ อ่ะ สรุปเลยอวัยวะนะลูก อวัยวะที่มีส่วนร่วมในการเคลื่อนที่ในการออกเสียงนะลูกก็คือ glottis ช่องว่าง lip ริมฝีปากขยับตลอดเวลา ลิ้นคือ tongue แล้วก็ velum เพดานอ่อน ในส่วนของอวัยวะที่เป็น passive ที่อยู่นิ่งในการออกเสียงเนาะ อยู่นิ่งเฉยๆ ก็มี teeth ฟัน uvula ลิ้นไก่ hard palate เพดานแข็ง alveolar ridge เพดานอ่อน เนาะ นั่นเอง นะครับ จบแล้ว อี พี หนึ่ง